ไฟแดงติดอยู่ห้าดวง และ ดับแล้วครับการแข่งขันเริ่มต้นขึ้น
ดับครับ
Honda City Hatchback One Make Race ครับดูฟิล์มยังคงรักษาตำแหน่งผู้นำไว้ได้
ใช่ครับก็
มีมงคลเสถียรที่คุณครับเสียบขึ้นมาข้างในแต่ยังไม่ถึงจุดเบรกโอ้โห มีบานออกไปสองคนครับสามคนสี่คนห้าคนหกคนโอ้โห
โอ้โห
นับไม่ถ้วนนะครับ
ครับ
อ่ากลับมานะครับรอบแรกๆก็เรื่อง track limit อาจจะพออารุมอร่วยได้บ้าง
ใช่ครับ
นะครับ ทางตรงครับท็อป ตอนนี้ดูเหมือนเป็น
ของมินนี่ป่ะฮะใช่ครับ
มินนี่สีตาวีครับขึ้นเป็นผู้นำ
แล้วก็ตามมาด้วย
รัตภาควิไลโรจน์
ใช่ครับ
โอ้แล้วดูรถแข่งหมายเลข สี่สิบเอ็ด นะ มงคลเสถียรธีรกุลครับขึ้นมาอยู่อันดับสามโอ้โหครับโอ้โห ออกสตาร์ทแล้วก็เลือกลายในการขึ้นมาได้ดีครับ
อาศัยความเก่าหรือเปล่าฮะ
ถูกต้องฮะ
อ่า
เติมคันเร่งขึ้นมาครับจากโค้งสามมาต่อโค้งสี่ครับ turn เข้าไป ฟรีมาแล้วว่าวิโรจน์ครับโอ้โหเหยียบหญ้าไปนิดนึงครับฝุ่นคุ้งขึ้นมา turn สี่ช่วงแรกๆเนี่ยถ้า overspeed ต้องระวังให้ดีนะ
ครับ
มีบานออกไปครับ สิตวียังนำอยู่ครับ อ๋อเป็น บี สิบเก้า ครับขออภัยเมื่อสักครู่ผมดูลายรถผิด
ครับ
นันทวัฒน์ชำนาญครับขึ้นมาอยู่อันดับที่สามครับขณะที่ รถแข่งของ มินนี่สิตวีก็เป็นผู้นำอยู่ ฟิล์มพัฒนาวิไลโรจน์ครับจ่อเข้าไปที่โค้งเก้า เดินคันเร่งออกมาครับ
ส่วนอันดับที่สี่ที่ห้านะครับ เป็นรถจากทีม พี ที ครับ ก็จะเป็นหมายเลข หกสิบสาม และ สามสิบหก ครับ
หกสามกับหกสี่
อ๋อขออภัยครับ
นะครับก็ มาถึงโค้งสุดท้ายครับกำลังครบหนึ่งรอบ คือกริปยางมันยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะ
ใช่ครับ
ยังไม่อาจจะยังไม่เห็นการแซงกันมากเท่าไหร่โอ้โหโค้งสุดท้าย เหยียบ ขอบ curve ด้านในจนไปถึงพื้นหญ้าเลยครับฝุ่นคุ้งเลยครับโอ้โห เสียง อี เอส อาร์ ของยางครับ
เล้าใจครับ
อืมรถแข่งรุ่นนี้ใช้ยางที่เป็น เอ ดี ศูนย์ แปด อาร์ นะครับ
ครับผม
ตัวสเปค ซึ่งเป็นยางใหม่สำหรับที่เริ่มต้นใช้ตั้งแต่สนามที่แล้ว
ครับ
ก็นักแข่งเองก็บอกว่า grip มันมันเพิ่มขึ้นมากครับ และเวลาต่อรอบที่นี่เร็วขึ้น
เร็วขึ้นครับ
สองถึงสาม วินาทีเลยนะ
อืม เยอะนะครับ
ทางตรงนะครับ ทางตรงขึ้นมา พี ที สองคัน โค้งสามอืมขึ้นมาจนได้ ขณะที่อีกคนที่แรงขึ้นมาครับ นั่นคือรถแข่งหมายเลข เอ ยี่สิบห้า ครับกิติพลปราโมทณอยุธยาครับขยับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่หก อันดับล่าสุดตอนนี้ครับสิตวีนำตามด้วยและภาคไวโรจน์แล้วก็อันดับที่สามเนี่ยเป็นของนันทวัฒน์ชำนาญอันดับสี่ ซี หกสาม ทีติพงษ์อาจินพัทราครับอันดับที่ห้า ซี หกสี่ โชคชัยจารุนงคราน โอ้โหแล้วดูอันดับของพัสสุลิปตาพันลบครับ จากกริดที่สิบเก้าครับรอบเดียวขึ้นมาอยู่อันดับสิบสามครับ
โอ้โห
โอ้โห
หกคันครับ
หกคันแล้วไม่หยุดแค่นั้นครับดูพุ่งขึ้นมา
จะเอาอีกครับ
ใช่ฮะ แต่ที่น่าสนใจครับ บี ยี่สิบหก ครับ
ครับ
จ่าฝูงในคลาส B แล้วก็จ่าฝูง โอ โอ ตกไปอยู่อันดับที่สิบห้า
อ้าว อย่างนี้ก็น่าจะมีผลของเรื่องคะแนนเก็บถูกไหมครับ
มีแน่นอนครับจ่าฝูงเปลี่ยนแน่นอนครับจบเรสนี้ถ้าเกิด ถ้าเกิดอดิศักดิ์จบอันดับตรงนี้แบบนี้นะครับ
ครับ
ออกมาจากโค้งสิบเอ็ดครับ โอ้ ฟิล์มพยายามหาช่องแซงอยู่ยังขึ้นไม่ได้อะ ผ่านมาครับโอ้โหครับ กล้องยังโฟกัสเกือบไม่เข้าครับเนี่ย เปิดออกมาครับช่วงโค้งสุดท้ายบานออกไปเล็กน้อยครับคุมหลังยังดึงกลับมาได้ครับ ผ่านไปสองรอบยังไม่มีเหตุการณ์ปะทะกัน
ครับ
นะครับยังขับกันแบบ มันเร้าใจแล้วก็ใสสะอาด อันดับล่าสุดในตอนนี้ครับ สี่เก้า ผู้นำอยู่ครับมินนี่สีตาวีนะครับตามด้วยรัฐภาคไวโรจน์อันดับที่สองครับ บี สิบเก้า อันดับสามครับนันทวัฒน์อันดับที่สี่เป็นของโชคชัยนะครับอันดับที่ห้า ธิติพงศ์อันดับที่หกเป็นของกินพลปราโมทอยุธยาครับอันดับที่เจ็ด ซี สิบเอ็ด มงคลครับ แปด เอ หก นภัสอัศกุลครับเก้า ซี สามหก ปวันกรแล้วก็สิบเป็นของเกียงไก่ครับ
จานเบรกสวยมากเลยครับ
อันนี้ <laughs> นี่แค่รอบที่สองนะ
ครับ
รอบที่สองนี่โอ้โหเราจะเห็นได้เลยว่า คือ รถแข่งเนี่ยมันใช้อุณหภูมิในการเบรก หนักจริงๆ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะโค้งสิบสองนะ
นี่ครับ โอ้โห
นี่ครับโอ
ภาพ้ในจอ
ย
จานเบรกนี่แดงมาเลยครับ
แดงเถือกเลยฮะ
แต่ถ้าสังเกตดีๆเนี่ย พอคลายเบรก จานเบรกก็กลับมาเป็นสีเดิมนะครับพี่เก๋า
ใช่ครับ
ครับ
ก็ถือว่ามี เรื่องของระบบระบายอากาศ ระบายความร้อนของของจานเบรกได้ค่อนข้างดี
ครับ
คือในปีนี้เนี่ยฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับก็ได้เปิดโอกาสให้ช่อง fog lamp ที่เป็นช่องไฟเดิมเนี่ยครับ
อ่าครับผม
ให้เปิดช่องแล้วก็ต่อท่อดักอากาศเข้าไปเป่าที่ระบบเบรกได้
อ๋อ โอเคครับ
มันก็เลยทำทำให้
performance ของเบรกเพิ่มขึ้น
ถูกต้องครับแล้วก็อุณหภูมิของเบรกมันไม่ฮีทตลอดเวลา
ครับ ครับผม
กิติพลขยับขึ้นมาอยู่อันดับห้าครับ แทนที่ของธีรพงศ์อาจินภัทราครับ ขณะที่มงคลเสถียรเรืองกุลสนามนี้ขับดีมาก ยังอยู่อันดับที่เจ็ดครับ
ครับ
แล้วก็อันดับที่ห้าในคลาส C ครับ โอ้ข้างหลังบานออกไปเยอะครับโค้งสิบสอง นู่นครับพุ่งออกไป คือในการแข่งขัน City One Make Race เนี่ยครับ
ครับพี่เก๋า
ก็มีกฎเรื่อง track limit เข้ามาควบคุมป้องกันไม่ให้นักแข่งหลุด track limit ไปไปเกินกำหนดด้วยนะ
ครับ
สามครั้งจะโดนเตือนครับแล้วก็ครั้งที่ห้าก็จะ โดนลงโทษ
ครับ ก็ถ้ามีกรณีของ Track Limit นะครับ ก็ จะสามารถรับรู้ได้ทางหน้าจอ
ใช่ครับ แล้วเดี๋ยวพวกเราก็จะแจ้งเข้าไปด้วย
อ่า
นะครับ เหลือเจ็ดรอบของการแข่งขันครับ
แป๊บเดียวเองครับ
ขึ้น
ผ่านไปสามรอบแล้ว
ชัยอะ ขึ้นมาบริเวณทางตรงที่คู่กับ เส้นทางตรงหลักแล้วครับ
ครับ
สิตาวียังคงเป็นผู้นำอยู่
นี่ระยะเริ่มชัดเจนครับพี่เก๋า
เริ่มห่างออกไปฮะ โอ้แล้วดูความเร็วของธีติพงศ์อาจินภัทราตกลงไปนะ แต่กลุ่มหลังเนี่ยครับมากันเป็นพวนเลยครับท็อป
โอ้โห
โอ้โหแน่นมาก
ถ้าอย่างเงี้ยสนุกครับ
เจ็ดคันครับ ที่อยู่กลุ่มท้าย มีขยับเล็กน้อยครับเสียวเข้ามาข้างใน ยังขึ้นไม่ได้ครับ แต่นี่แหละครับจะมาได้ speed ตรงนี้ครับ ดึงอยู่ด้วยครับโอ้โห
ครับ
เลือกที่จะเข้าโค้งสี่ช้ากว่านะครับเพื่อที่ให้ไป ลึกในโค้งห้าได้
ครับ
ชินวัฒน์มาครับ
ด้วยสภาพอากาศที่เย็นครับแล้วอุณหภูมิ track ที่เย็นเหมือนกันครับทำให้รถแข่งหลายคันครับทำ speed ได้ดีกว่าตอนซ้อมและ qualify ครับพี่เก๋า
โอ้โห ครับผู้นำซีตาวีครับวิ่งอยู่
ครับ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสาม นะ
ครับผม
ขณะที่รัฐภาคอุไรโรจน์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง
ครับ
อืม เร็วที่สุดอยู่ตอนนี้ก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสาม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดแปด เลยอ่ะ หมายเลข สี่ห้าสี่ ครับ โอ้โห เร็วมาก ขณะที่ มงคลเสถียรธีรกุลครับไล่บี้นักขับดาวรุ่งครับโอ้โห จอมเก๋าครับประดับตำนาน บี้อยู่กับทางด้านของธีรพงษ์อาจินภัทราจะชิงเอาอันดับหกมาให้ได้ครับ ไปที่โค้งสาม พยายามที่หาช่องแซงอยู่ครับ นี่ครับเบรกลึกเข้ามา turn ครับเดี๋ยวดู carry speed ขาออกหน่อย นี่ครับจานเบรก พอโค้งขวาเนี่ยเบรกหนักๆมันก็ไปอยู่ถ่ายเทอยู่ที่ที่ล้อซ้ายนะ
ครับ
ขนาบได้ไหม ยังไม่ได้ครับ
โอ้ยเปิดลายขึ้นมาครับ
ได้ carry speed มาครับดูดเอา slipstream เดี๋ยวลองดูครับ มงคลเลือกอยู่ข้างนอกมีสไลด์ออกนิดนึงครับยังอยู่ ธีติพงศ์ครับยังป้องกันไม่ได้ โอ้โหแล้วดูแมลงครับเยอะมากนะ คือตอนนี้เนี่ยอันดับที่ไล่บี้กันมันๆนะครับมีอันดับที่สี่และห้า
ครับ
แล้วก็หกกับเจ็ดนะครับ กิติพลปราโมทณอยุธยาครับไล่จ่อท้ายรถแข่งของโชคชัยขณะที่ รถแข่งของ มงคลเสถียรกุลครับก็บี้อยู่กับธีรพงศ์อาจินภัทราครับ
ตอนนี้ กำลังไล่กดดันครับพี่เก๋า
อ่ะ ไล่จ่อเข้าไปเรื่อยๆครับรอดูความผิดพลาดของคันหน้า
ครับ
กิติพลจ่อเข้ามาครับ ถ้าจบเรสนี้ด้วยอันดับนี้เขาจะขึ้นเป็นผู้นำบน overall ด้วยนะ
อืม เพราะเพราะว่าคะแนนเก็บห่างอยู่แค่คะแนนเดียวใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
ครับ
ห่างแค่คะแนนเดียวแล้วดูอันดับของอดิศักดิ์นู่นครับอยู่อันดับสิบสามเลยอ่ะ กิติพลครับจ่อเข้ามาที่ท้ายของ โชคชัยจารุนงการ ยังไม่มีจังหวะแซงครับ โชคชัยยังป้องกันไม่ได้ เดี๋ยวดูช่วงทางตรงหน่อย เว้นระยะหน่อยหนึ่งครับเดินคันเร่งมาโอ้แต่มันมันออก
โอ้
track limit แล้วครับแซงด้านนอกแบบนี้อาจจะต้องคืนอันดับมาก่อนอะ
ครับ ก็ทางนี้ทางนั้นก็ขึ้นอยู่กับ
ขึ้นไปแล้วครับ
Race Director นะครับ
ครับโอ้คือเมื่อกี้เราคือเห็นชัดเจนว่าเดินจังหวะเดินคันเร่งโอ้โหเบรกสะเก็ดไฟออกเลยครับ
ครับผม
โอ้โหเบรกหนักมาที่โค้งสามครับกิติพล
ครับ คือเมื่อสักครู่เนี่ยกำลังจะบอกว่าออก turn หนึ่งได้ดีกว่า
เออ
แล้วก็เป็นอย่างภาพที่เห็นนะฮะ
ใช่ครับ แต่ว่าคือคือเป็นการแซงในในจังหวะที่ออกนอก track limit
ครับ
นะครับถ้าเกิดได้ได้ชมฟอร์มูล่าวันเนี่ยเขาจะเรียกว่า gain advantage คือสร้างความได้เปรียบจากการออกนอก
ครับผม
track limit
ครับ
ดังนั้นเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการต้องปรับอันดับหรือคืนอันดับให้
อ่าใช่ครับ ก็อย่างที่
หนึ่งอันดับ
อย่างที่เกริ่นไว้ครับ ก็ทางนี้ทางนั้นขึ้นอยู่กับเอ่อ Race Director ครับ เรามาทำให้ท่านผู้ชมเข้าใจและสนุกมากขึ้นครับ
ใช่ครับ ครึ่งทางการแข่งขันครับกิติพลปราโมทณอยุธยาครับณตรงนี้ก็ขึ้นมาอยู่อันดับที่สี่แล้ว
ครับ
ขณะที่ โชคชัยพอโดนแซงครับพยายามจะไล่ตามยังเข้าไม่ติด คือ one make race เนี่ยรถมันเท่ากัน
ครับ
ดังนั้นเนี่ยการสร้างความเร็วต่อเนื่องในแต่ละโค้งจึงสำคัญมาก
สำคัญมากๆครับ
ใช่ครับ
ครับ
คือบางทีคุณคุณอยากคุณตั้งใจว่าคุณจะแซงที่โค้งหนึ่งนะ
ครับ
คุณต้องปั้นมาตั้งแต่โค้งแปดอ่ะ
เผลอๆต้องปั้นมาหนึ่งรอบเต็มครับพี่
เออ
เพื่อเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดครับ
ครับนี่ฮะสำคัญมากๆการ carry speed การเข้าสู่ racing line ที่เหมาะสมนะครับ
ใช่ครับ
ก็ครึ่งทางการแข่งขันครับ ตอนนี้สีตาวีนำอยู่แล้วหนีรัฐภาคไรโรดออกไปถึง สามจุดสามหนึ่ง วินาที
ครับ
นันทวัฒน์ชำนาญครับ บี สิบเก้า อยู่อันดับที่สามกิติพลปราโมทณอยุธยาครับ ขึ้นมาได้ในรอบที่แล้วครับ ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่สี่ครับขณะที่โชคชัยตกไปอยู่อันดับห้าครับ ตอนนี้ธีริพงษ์อาจินภัทราครับโดนไล่บี้หนักโดยจอมเก่าครับมงคลเสถียรธีรกุลครับ เริ่มจะ สร้างความคุ้นเคยแล้วก็เรียก feeling เก่าๆมาได้ครับ เบรกหนักมาครับที่ turn สามนี่ครับจานเบรกแดงเลยไหม
มันสวยนะครับพี่
สวยครับสวย
<laughs> ผมชอบ
เดี๋ยวดูจังหวะนี้หน่อยครับ กลุ่มนี้ เขียนว่ากนิษฐ์พงษ์จะทิ่มเข้ามาข้างในต้องยั้งไว้ก่อนครับ เดี๋ยวจะโดนเข้ากับรถแข่งของอดิศักดิ์ตั้งภูลเจริญ
ครับ
อดิศักดิ์ คือด้วยความที่รถเขาเองก็ก็โดนบวกน้ำหนักค่อนข้างเยอะ
ครับผม
นะครับจังหวะเบรกมันเลยต้องเบรกก่อนคนอื่น
อ่า แล้วก็เร่งได้ช้ากว่าคนอื่น
ใช่นะครับ และที่สำคัญพอเบรกก่อนคนอื่นเบรกหนักๆเบรกก็มีโอกาสที่จะเฟดได้อีก
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วนี่ครับโดนเผาเครื่องขึ้นมาจนได้ครับสองคันด้วยดูดิ
โดน
โอ้โหครับ อดิศักดิ์ตั้งภูลเจริญรอบนี้โดนไปสองคัน นี่ครับโดนเตือนแล้วครับ เอ ยี่สิบห้า ครับ ในเรื่องของ track limit
ครับ
อิทธิพลปราโมทณอยุธยาครับโอ้โหโดนดันออก แต่ไม่โดนกันนะเป็นการแบบเว้น wiring room ให้กันครับ
ครับผม
อดิศักดิ์เริ่มหัวร้อนแล้วครับโดนแซงสองคันรอบเมื่อสักครู่
ต้องทำอะไรสักอย่างครับวันนี้
คือถ้าไม่ทำเนี่ยคะแนนสะสมเขาจะโดนหนีออกไปไกลนะ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะใน class overall ครับ เหลือสามรอบแล้วต๊อบแป๊บเดียวเองอ่ะเออ
แป๊บเดียวเองฮะ
เกมมันมากครับ เมื่อสักครู่ สี่ห้าสาม ครับสุรชัยรุ้ยประเสริฐ
ครับ
อยู่ในอันดับที่สิบสองครับแล้วก็อันดับหกในคลาส C มาโค้งสุดท้าย
ขึ้นได้ไหมครับ
ขนาบข้างกันอยู่ครับ สี่ห้าสี่
แล้วข้างหน้าเป็นโค้งขวา
อัธพล อัธพลครับโอ้โห เคฟเฟนครับ เอาจนได้ครับโอ้โห นี่สตาร์ทจาก grid grid ที่ยี่สิบเลยนะครับ
ครับผม
ไล่ขึ้นมา ขึ้นมาอยู่ในอันดับสิบสามครับ
นี่ก็เป็น
กลุ่มนี้วิ่งอยู่หลายคัน
รูปแบบความมันของ sprint race ครับพี่เก๋า
ฮะ
ที่ก่อนหน้านี้เราก็ได้ดู
endurance ยาวๆนะ
ใช่ ก็เห็นเลยครับว่ามันไม่แพ้กันครับ
ชินวัฒน์กานิชพงศ์จะลองเบรกลึกเข้ามาแต่มีเพื่อนอยู่ข้างนอกครับเข้ามาพร้อมกันสามคันที่โค้งสามครับโอ้โห นี่อ่ะ ขึ้นไม่ได้ครับ
ครับ ได้ยังเป็นลายได้เปรียบของหมายเลขสิบนะฮะ
ใช่ครับชินวัฒน์มาได้ดีครับ
ครับ
ช่วงขาเข้ามาดีนะครับช่วงขาออกก็เลย เร่งความเร็วขึ้นมาได้ค่อนข้างดี คือตอนนี้เนี่ยสีตาวีทิ้งห่างมาก อันดับที่หนึ่งครับห่างจากรัฐภาคไรโรจน์ถึง สี่จุดห้าแปดสอง วินาที
อือหือ
คือถ้าผ่านพอผ่านรอบที่สองมาเนี่ยครับตอนนี้รอบที่รอบที่เจ็ดรอบที่แปดเนี่ยผมยังไม่เห็นมินนี่เลยครับ
ครับ ใช่ครับ เราเห็นน้องแค่แป๊บเดียวเองครับพี่เก๋า
ใช่ครับ
นี่ฮะ พูดแล้วก็ จัดให้ชมครับพี่เก๋า
ใช่ครับทีม
ผู้นำของเราครับ
ทีมถ่ายทอดสดอาจจะกลัวน้องมินนี่น้อยใจครับตัดมาหน่อยนึงฮะ
อ่า
สีตาวีลิมนันทรักษ์ครับ นักขับสาวดาวรุ่งครับ พอขึ้นนำได้ตั้งแต่ออกตัวโอ้โหฉีกออกมาไกลครับ ใครที่
ก็ ขับรถหลายๆคันครับ ก็อาศัยจังหวะตอนสตาร์ทครับพี่เก๋า
ครับ
ทำอันดับขึ้นมาได้ อาทิเช่นหมายเลขเก้าครับ หรือว่าหมายเลขสิบเก้าครับ
ครับ
ครับผม
มาดูช่วงทางตรงครับฟิล์มและภาพไรโรด ห่างจากซีตาวี สามจุดหนึ่งสามสี่ วินาที แล้วก็เริ่มโดนนันทวัฒน์ชำนาญไล่เข้ามาติดแล้วครับ หนึ่งจุดเก้า
ครับ
วินาที เข้า turn สามครับแล้วออกมาโอ้ยเดินกันเร่งโหดเกินครับ <laughs> โอ้โหเห็นตั้งแต่เข้ามาเลยครับโอ้โห โอ้ นันทวัฒน์ชำนาญครับ คือบานออกไปเล็กน้อยอ่ะในในโค้งสามนะครับ
ครับผม
ขึ้นมาครับกลุ่มหน้าตอนนี้เหลือสองรอบของการแข่งขัน ซีดีวีเป็นผู้นำอยู่ ตามด้วยละภาไรโรจน์ครับและ ทางด้านของ นันทวัฒน์ชำนาญ
ครับ ผมไม่แน่ใจว่าตอนที่เขาไม่ได้มาแข่งรถเนี่ยครับ
อืม
เขาน่าจะเป็นสจหรือสสอะไรอ่าอ่าอ่าสอ่าใช่ใช่ครับใช่ครับ
สทสทครับสทเต้ครับ คือก่อนหน้านี้เขาเคยเป็นเคยเป็นแชมป์ของการแข่งขันซูเปอร์อีโคมาก่อน
อ่าใช่ครับ
เมื่อสี่ปีที่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับกลับมาก็เหมือนเป็นการเรียก feeling เดิมๆกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ซีตาวีกำลังจะเข้าสู่ รอบสุดท้ายของการแข่งขันแล้วครับ
เผลอแป๊บเดียวจริงๆครับ
เร็วมากนะครับสิบรอบ นี่ครับ สี่เก้า แฟนคลับเยอะนะน้องมินนี่เนี่ย
ครับ
เดินเข้ามาครับที่โค้งสิบสอง รอบสุดท้ายแล้วครับ race ที่ห้าของฤดูกาลนี้ครับ Honda City Hatchback One Make Race แต่ดูเวลาของฟิล์มแล้วว่าครับไล่เข้ามาเหลือ หนึ่งจุดแปด มาเติมช่วงท้ายอ่ะถ้าถ้าถ้าจะแซงเนี่ยผมว่าเติมช้าไปหน่อยนะ
ครับ ช้าไปนิดนึง
พุชช้าไปหน่อยครับมันจะสร้างโอกาสในการแซงไม่ค่อยได้
อ่าช้าไปนิดนึง ครับ
ขณะที่นี่ครับจอมเก๋า มงคลเสถียรธีรกุลครับยังขึ้น ผ่านหน้ารถแข่งของธีรพงศ์ไม่ได้อะ
ครับ
พยายามตั้งแต่รอบที่สามนะครับเนี่ยยังขึ้นไม่ได้ครับเดี๋ยวลองดูครับช่วงทางตรง ดูเอา slipstream ครับจ่อท้ายมา จะถึงจุดเบรกได้ก่อนไหม ลองดูครับสวอปออกหนึ่งทีโยกกลับ ไม่ถึงนะครับโอ
ด้วยระยะครับพี่เต๋า
้ เบรกเบรกลึกครับล็อกไหม โอ้โหตัดมาก่อน
โอ้ยยัง ยังได้อยู่ครับนี่ฮะ แต่เหมือนจะได้ในครับ
ได้นายครับ Carry speed ออกไปมงคลขนาบไปกับ รถแข่งของธีติพงศ์ครับขึ้นไปครับข้างหน้าเป็นซ้ายโค้งสี่เดี๋ยวดูครับ
ครับ โอ้
ใครใจแข็งกว่ากัน <laughs> โอ้ขึ้นได้หัวล้ำขึ้นมาครับล้ำขึ้นมาแบะนิดหน่อยครับ
ต้องดูกันยาวๆครับ
ยอมไหมโอ้
โอ้ต้องยอมครับอันนี้
ต้องยอมต้องยกให้ครับแต่ข้างหน้า บิ๊ก คุมอยู่ครับต้องยกจริงๆครับไม่งั้นโดนกันแน่นอนครับ
ผม ผมวันนี้ผมว่าผมคุ้มแล้วครับพี่เก๋า ผมได้เห็นระดับตำนานมาขับเคี่ยวให้ผมดูแบบนี้
<laughs> จริงครับ
นี่อันนี้พูดจากพูดจากใจจริงครับ
ลีลานะ อืม โอ้โหนะครับสร้างโอกาสสร้างจังหวะเกือบจะขึ้นแซงได้ครับ
ครับแล้วนี่ครับ
ผู้นำฮะ ขอคำคมของคุณหน่อยครับ
โอ้โห
ผู้นำและกำลังจะเปลี่ยนเป็น
กำลังจะเปลี่ยนเป็นผู้ชนะครับ
โอ้โหนี่ครับมาโค้งสุดท้ายแล้วครับ มินนี่สีตาวีครับออกนำแบบม้วนเดียวจบแล้วก็คว้าชัยชนะใน race นี้ไปครองครับประเดิม night race ครับ
ครับ
ตามด้วยไล่ภาคไรโรดและนันทวัฒน์ชำนาญครับอันดับที่สี่กิติพลปราโมทณอยุธยาครับ และอันดับห้าครับ โชคชัยจารุนงคารครับ
นี่ที่หกที่เจ็ดครับ
ยังไล่อยู่ฮะลองดูอีกรอบนึง ไม่ถึงนะครับจบไปแล้วครับ